หนึ่งเซตครับ
ห้าว
อ้าว อ้าว
โอเคห้าสี่สามสองไป
อ้าว อ้าว
ห้าสี่สามสองไป
อ้าว
ห้าสี่สามสองไป
อ้าว
ห้าสี่สามสอง โอเค
ตุ๊กตาค่ะรับบทเป็นพ่อหมอตุลุกค่ะ
กุ๊กไก่ค่ะ รับบทเป็นแม่หมอวิโนนาค่ะ
โดโดค่ะรับบทเป็นพ่อไทเกอร์ลิลลี่
บุตรค่ะรับบทเป็นอินเดียนแดง กระเชอค่ะเป็นอินเดียนแดงค่ะ
เฮ้
มันเป็นชนเผ่าที่แสดงมีเป็นตัวแทนของความกล้าหาญถ้าคนที่แบบอะไรนะคะพี่
เออ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
ถ้าคนที่มีความกล้าหาญอ่ะชนเผ่าเนี้ยจะมีเครื่องรางให้ซึ่งซึ่งต้องไป
ไป
ติดตามในเรื่องนะคะว่าจะเป็นยังไงซึ่งชนเผ่าเนี้ยค่ะรับรองว่าออกมาแล้วเซอร์ไพรส์ทุกซีนแน่นอนเลยค่ะ
มีท่าเต้นเยอะไหมครับชนเผ่านี้
อุ้ย sample ค่ะมาเลยน้องเราใช่ไหม
อะไร
ไม่เตรียมกันก่อนเลยอะอะไรอะ sample ไง
ไม่เอาก็ก็ต้องก็ต้องไปติดตามต้องต้องไปติดตามดูว่า
ใช่ ก็บอกเขาหมดเดี๋ยวก็อืม
อะไรจะเกิดใช่ไหมอะไรจะดู
มันต้อง
ชนเผ่านี้เป็นตัวแทนของความกล้าหาญถูกไหมอ่ะดังนั้นเราก็ไปหา reference ของชนเผ่ามาว่าอินเดียนแดงเขามี character ยังไง
เป็นอยู่ยังไง
อ่ามีวิมีวิธีการแบบว่าเอ่อเฉลิมฉลองหรือว่าอะไรยังไงมีเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมานั่งคุยกันก่อนแล้วเราก็จะทำให้มันไปไปในทางทิศเดียวกัน
อือฮึ
เนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าเราก็ทำการบ้านกันอย่างหนักเหมือนกันอืมเพราะว่า
อืม ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง
หนักหนัก
ก็
ยังไงคะ
สร้างความคุ้นเคยกันเองก่อนแล้วก็
สร้างสิ่งก่อน
<laughs> แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็
อืม
ทำ relationship
อืม
ว่าใครเป็นอะไรในเผ่าและมีความสำคัญยังไงต่อกัน
อืมซีเรียสจังงั้น
เลยบอกว่าเปลี่ยนมูด
<laughs> เออ
สำหรับใครนะคะที่อยากดู I Will Dream of You Peter Pan นะคะสำหรับเวอร์ชันที่เป็นละครเวทีเรื่องเนี้ยต้องมาติดตามด้วยนะคะโดยอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆแล้วฝากด้วยนะคะถ้าอยากดูตามที่โพสตรงนี้นะคะตามตรงไหนคะ
ห้าสี่สามสองไป
ข้าว
ทุกไก่คือว่าไปแล้ว ห้าสี่สามสองไป โอเคขอบคุณครับ